โอ้โห
พี่ดูสภาพพวกฝีมือพวกผม
นี่อะไรวะ
วางมือไปตั้ง1
ด้วยพี่
แป๊บ
ไม่
เดือน
แป๊บแป๊บ
ได้อยู่ฝีมือพวกเองอะ
ไอ้เหี้ยกูหาอาวุธไม่เจอ
เอาใหม่เอาใหม่อย่าให้มันแผ่วเอ้ยเราอย่าแผ่ว
อย่าแผ่ว
อย่าแผ่วอย่าแผ่วพี่
เราอย่าแผ่ว
เราว่าอย่าแผ่ว
น้องอย่าแผ่วน้อง
ถ้าเรา ไม่แผ่วเราชนะเกินครึ่งแล้วพี่แต่แม่งวิ่งมาทุบผมเลย
พี่ช่วยน้อง
โอ้ยเหี้ยหวดไปบ้านรัว
ข้างหลังไม้นั่นนี่
เอา ไม้ฮาคิราชันไว้นี่
เอ็น
กูหมุนอยู่โดนกูชี้
โอด
ให้มัน
กูโดนชี้เฉย
เพิ่มเลือดแล้วมันโลจังวะ
ระวังระวัง
โวโบร
โอ้
โอโบร
อุ้ยเหี้ยไม่ฮาชิไอ้สัส
เออไม้มันนั่นมันแบบมันบูทยังไงวะ
มึงโดนใครนะ ไอ้โล้นมาไอ้โล้นโดนไอ้โล้น
ไอ้รู้น่ะบูทโคตรง่ายอ่ะเออ
ไอ้เหี้ย
เก่งเก่งเอาดิ
โอ้โหแม่งโอ้
เอาดิ 4 ต่อ 2อ่ะเอาดิ 4ต่อ 2
โหเป็นร้อยเป็นล้าน โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยมันตายแล้วมันแทงกันเอง เอออีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เป็นมาเชเขาเป็นมาเชผมว่าไอ้เหี้ย
ไม่แบนไม่แบน
เพื่อนกูนอนจมโอ้ my god เพื่อนกูฟิวเป็นลูกขนุนเลย กดตัวเคฆ่าตัวตายใช่ไหมพี่
เฮ้ยเกือบเออ
ใช่
ใช่ใช่ เอาดิเหลือสองตัว ตายอีกหนึ่งตัวตอนนี้ยังไม่
พี่ผม
จี
ปั๊มยามั้ง
บอกว่าผมกดเคเยอะเกินไปจนผมบั๊กเกิดไม่ได้แล้ว
บอสเก่งเลยบอสนั่นมึงชนะบอส
บอสไอ้เหี้ยเจอมีนไม่น่าแพ้หรอกมั้งเพื่อน ลำไปบอสชุบ
ตัว
รวยอะไรอ่ะ
กู
เดียวตัวเดียว
โบ๊ทโบ๊ทเอาดิ
บอสชุบ
เฮ้ย
ตัว
โบ๊ท
เดี๋ยวเก็บอาวุธทำเหี้ยอะไรเก็บอาวุธทำเหี้ยอะไรอ่ะเก็บอาวุธทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
โบ๊ทชุบไปโบ๊ทโบ๊ทชุบไปโบ๊ท
ไอ้บอสตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบหรอก
เลย
อ้าว
โบ๊ท
เพื่อนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันตีขามันยังชนะไอ้
ตายยังไงวะ
ยีขายบอสตาย what the fuck
ไม่ปั๊มยา
เหี้ยเกมโคตรสมดุลเลย
เกมสมดุลจัด
ไม่ ผมปั๊มแล้วแต่มันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ
มันยัง อ๋อมันขึ้นใช่
เอ้ยมันเล่นมาเชได้ใช่ป่ะไอ้สัตว์เจ็บแม่มึ
เล่นได้มาเชียร์
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่น
งเจอกู
เกมสามเลยพี่
มีดสามมา
มาแล้ว
มีดสามเลย
เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้ว
ไอ้เกือบที่เมื่อกี้
มึงเจอกูไอ้สัตว์เจ็บแม่
ไอ้โล้นไอ้โล้นมึงอะ
มาเจอกู
อุ้ย
ว้ากู
กลัวได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันอี
ไอ้โล้น
ไหว
หมดหมดรูดไอ้สัส
ทุกกันตายหรอน้องบอสกูเข้าหลังบอสไม่โทษดิ
น้อง เจนดีเลยเจน
ไอ้เหี้ยแม่งเอากูว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูขอเจอมีดมัน
ตายไอ้โล้นตายไอ้โล้นโดนกูฆ่าไอ้โล้นตาย
เฮ้ยไอ้ใบ
ตาย
สวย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 
ไอ้เจนตาย
ไอ้เจนตายไม่เป็นไรเจนโอ้โ
สวย
มึงตาย
หตัวเดียว
บอส
เอ้ย
เฮ้ยมันสตอรี่ว่ะ
ลำมันบอสลำ
ระวังระวังเดี๋ยวระวังตัวนั้นไป
ที่อะไรล่ะบอส
มึงเก็บคนนึงก็ชุบไป
บอสคนละตัว อุ้ย
ไม่ต้อง
เชี่ยอะไรอ่ะ
พี่เห็นมันป่ะ
ชุบไม่ทันละ
เหี้ยแม่งยิงง่ายเลย
โอ้ยเหี้ย
มันเล่นไม้บูทอ่ะมันบูทบุดแล้วก็ตายเลยอ่ะงงเลย
มันชุบคนนึง
เอ้าแล้ว
ตาย
ขอเล่นไม้ได้ป่ะพี่
กูเก็บทำเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ผมขอเล่นไม้หน่อยดิ
เล่นได้ เล่นดิ
เอ้าไอ้เหี้ยคว้างมาเชไปอีกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมาก เออไอ้เหี้ยบอสปัญญาอ่อนมากนะบอส ไอ้เหี้ยกู
บอสใจเย็นบอสอย่าโลกบอส
ลูก
ลกไปหมดแล้ว
เฮ้ยแต่โลกวัด
มันชุบไปกันหมดแล้วเนี่ย
ลกไปหมดแล้ว
วัดโลกวัด
พี่ไอ้เหี้ยแม่งอยู่กันไปกองทัพเลยแม่งโคตรเก่งเลย
เราเป็นมือใหม่หัดเล่นนะมือใหม่เราเป็นมือใหม่
ไอ้เหี้ยมัน เราเป็นมือใหม่หัด
อย่าไปว่า
เอา
ผมขอ
ทีมแม่ง
มาเชออกไปเลยไอ้เหี้ย
เลยพี่ ขอเล่นไม้เถอะพี่
เอาอาวุธไหนไม่เอาก็ทิ้งไปเลยเอาไปไว้บนอ่ะ
ไม้โอเค
มา
แม่งหมดดิ
ไม้สองเอ้ยไม้สองไหมหรือจะเล่นยังไง
พี่ เฉพาะอาวุธใช่ไหมไม่เอาเพียนออกใช่ปะ
ขาสั้นแบบดิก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 
ใช่ใช่อย่าเอาไปรอดดิ มีดสามนะมีดสามใช่ไหม
เออเล่นเลยแต่
เล่นไม้อะ
ดิวไม้ก็ได้
เอาเยอะคนคนเขาเกิดไม่ได้ มีสองไงมีสองมีสองไม่สองไง
ไม่ชอบไง มีดสองไม้สอง
ไอ้
มาเชหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวกู
ไอ้
ไม้กูต้อง
เอง
มาเชไม่ต้องเข้าก็ได้นะมึงอ่ะ
ได้กินเลือดหัวมึงออก
เฮ้ยเฮียมาชีสายเปิดอะจักมา
เดี๋ยวให้ไม้เข้าก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยว มีดตาม
ว่าไอ้ตัวเฮียโล้นอะไอ้เฮีย
เพราะเดี๋ยวถ้าเราเข้ามาเชก่อนมันเอามาเชก่อนแน่
ไอ้เฮียโล้นอะไอ้เฮียโล้นอะเกลียดไอ้เฮียโล้น
ไอ้โรนอะวาร์ประวังนะ
ลง
เฮียโล้นอะไอ้สัส
ลุมเล่นเล่นได้เล่นลุม
เปิดวาร์ปใส่มันเลยพี่
พวกมึงยืนนิ่งเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดนเลยเนี่ย โอ้โหนั่นไง
อุ้ยเฮีย
บอสอีโมแม่งดิ
เข้ากูเลยนะเว้ย
ไอ้ลุมนี่กูคือนักลุมในตำนาน ระวังระวังโดนพี่น้อง
แตกหนึ่ง
เนี่ย
บอสถอยบอสเวงไอ้เหี้ยเนี่ย
เย็นหน่อยพี่ชุบน้อง
กูหมั่นไส้แม่งมานานแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ มึงอะไปเล่นก่อนไอ้เฮียมึงให้
หมั่นไส้แม่งมานานแล้ว
ไม่ทันละไม่ทันละเพื่อนชุบไปแล้ว
กูไปเล่นนี่นะมึงคิ ดไงวะไอ้เฮียให้กูไปเล่น
ทันดิพวกนี้อยู่พวกนี้อยู่ไม่ต้องกลัว จะเสร็จแล้ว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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไอ้ไว้
โดนไม่ตาย
เสร็จแล้ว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 
ไอ้ไว้
ไอ้เหี้ยเต็มหัว
ไอ้เจน
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ชุบกูคนนึงดิชุบกูคนนึงดิ
แบบดึงจะยินดิ
ล่วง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 
ชุบกูดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เฮ้ยกันกันหน่อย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 โอ้โห
เหลือต้องหมุนตัวท้ายต้องหมุนตัวท้ายไม่ต้องกลัว สวยพี่
อุ้ย
กูโดน
สวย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 
สวยสวยพี่
เฮ้ยเอาเอา
สวยสวย ชุบดิมึงชุบกูนชุบกูน
ชุบชุบชุบเลยชุบเลยมันไหวไหวไหวตรงนั้นไหวตรงนั้นไหวชุบ
หมดแล้วเอ้าหมดแล้วไม่ใช่หรอ
บอสชุบกู
เลยชุบเลย
ไอ้ควายชุบกู ไอ้เหี้ยโง่จะอีโมกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
จบแล้วไม่ใช่เหรอ เจน
ไล่ไล่
ฆ่า
เจนเล่นดิ
เจนไล่ไล่มันเอามัน
แม่งเลย
มึงอย่าโอ้โหเข้ามาตรงนี้หมดเลยเนาะ
เหี้ยบอสอีโมกูเล่นเรียนมา
เอามัน
กำลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะนี่ไง
เฮ้ย
เจนไหวเจน
เอ้า
ทันปะ
เจนน้องไหวน้อง
กูจะบอกว่าโดนอันนี้นะ
มึนตึ๊บเลย
มันเล่นหัวแข็งใส่ดูดิ
อืม
ดอแข็ง
นี่ไงโดนหมุนอีกเกือบ แม็ก
เนี่ย
เข้าหัวดิ มึงตีให้มันเลือดหมดเนี่ยเอาไปเลือดหมด
ว่ะ ว่ะ
เอาไปเลือดหมด
อยากเล่นไม้มั่งอ่ะ
ได้ดิบอสสลับ
ได้ได้เล่นเลยเล่นเลย
ว่ะ
นี่ไง
เออ
ว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้
นี่ไงเจน
กูสำแดงนิด
วินหนึ่งไว้ได้วินหนึ่งไว้
มึงมาแล้ววะน้อง
แล้วพี่กูเอา
โอ้แบก
มึงมาแล้วเจน
แล้ว
จังหวะนี้มึงเกิดละ
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่อยากกูไม่อยากเกิดกูไม่อยากเกิดมาเชียร์ไอ้เหี้ยเพราะแม่งไม่ใช่สายกูไอ้เหี้ย
มึงเกิดละน้องมึงเกิดละมึงเกิดละ มาเชไม่ต้องเล่นละอ่ะมีสามแล้วนั่นแหละ ไม้สองไปเลย
ขอเล่นไม้ได้ไหมขอเล่น
เล่น
เล่นได้
ไม้ได้
ไม้
เลยเล่นเลยไม้เล่นเลย
มีสองไม้สามก็ได้พี่แต่ผมเล่นไม้
กูกด กูกดอีกแล้วโอ้
มาแล้วมันมา
พี่บอลเป็นอะไรมากวะ
เอาเดี๋ยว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 
มาแล้วกด X ดิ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 
ตีเลยตีตีแม่งเลยพี่
กด X ดิ
มาเอาเลยเจนเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม้อะเข้าเลย
ช้า
ไม้สามมีสองนะพี่
ไม้สไลด์นี่เจอไม้สไลด์ไป ไอ้โล้นมึงตายปล่อยปล่อยเอ้ยเกือบละ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเจ็ดน้อง
เกือบละ
หลบแล้ว
พี่ขอโทษ
อะไรอ่ะ
ไอ้โล้นไอ้โล้น
อุ้ยเฮียเลือดหมด
ขอโทษพี่
มันแทงผมไม่โดนนะเว้ยแต่ผมหลบแล้วผมปล่อยขี้ขวาไม่ง
ปล่อยปล่อยเอ้ยโล้นตายเอ้ยระวังระวัง กูเข้าสองเลยโอ้ยเฮ้ยโดนเข้าสองเลย ตาย
อุ้ย
ล่วงอ้าว
เอ้ยเอา
ไหวย้าย
ไหว
พี่กูล่วง
ไหว
ไอ้ไหว
แป๊บนึงอันนึงอันนึง
ไม่ต้องชุบก่อนนะเอาตัวมาเอาตัวพี่ให้ตายก่อน มาเลยไหวอยู่แล้ว
แป๊บแป๊บเฟสบาร์รวยไอ้เหี้ย
อาแม่งหมัดได้ป่ะพี่ผมหมั่นไส้แม่ง
ล่วง
เออ
ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเข้าพร้อมกันอย่าเข้าพร้อมกัน
ซอรี่ ได้
ไม้เข้าเลยไม้เข้าเลยพี่
ไม่พี่เอาเลยพี่เอาเลยหนึ่งหนึ่งเลย
ไอ้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
เหี้ย บอสระวังนะไอ้เหี้ยเนี่ยหลบปุ๊บ
ไอ้โดนขี้ใช่มันจะขี้กันเอง
ไม่ใช่
ไหวนะไอ้
เหี้ย
หรอกพี่
มึงไหวนะไอ้นะ
ปีโป้เลยปีโป้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวทมาเคิร์ม
นั่นแหละตอนไอ้ออก
เล่นกันหน่อย
เข้าเลยเข้าเลยเออบอสเข้าเลย
บอสไอ้เหี้ยนี่หลบแล้วมันก็โดนอีโมอ่ะของกูหลบแล้วโดนอีโมเลย
อืม หัวโคตรดออะ
เออ หัวแข็งไอ้วุ้นหัวแข็งระวังระวัง เออ
เหี้ย
อืม
นี่ไง
อะไรแต่
นี่ไงพี่หัวแข็งพี่
มึงชุบใครวะไอ้ชุบเจนใช่ไหม
บิเจน
เออ
เกิดแล้วกดเกิดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เกิดอีกทีนึงมันก็ปั๊มยาไปเนาะ
คุยกับกูไปแล้ว
เชื่อไม่
นี่ไงมันได้สามใช่ไหมเราได้สองนะ
น่า
เออ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ไม่น่าสรรหาพูดบอกชอบหน้าต่างก่อนตายเลยว่ะพี่เอ้ย
อย่าแผ่วนะอย่าแผ่ว
อย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้เหี้ยเรามาเราส่งมาดีแล้วไอ้นี่ดีจัดเลยเนี่ยส่ง
เออส่งเราดีแล้วตอนเนี้ย
ปวดเยี่ยว
เอ้ย
เที่ยวมึงบอก
รีบปวดเยี่ยวดิ
อันดูก่อน
ไหวไหมนั่นเข้ามาเลยเปิดเลยพวกมึงเปิดเลยนี่โดดโดดโดด
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เขาตีกันแล้วอยู่เลยอ่ะ
มึงยืนนิ่งกูคีนะ
นั่นแหละมันเอาแล้วนั่น
เฮียนันยืนนิ่ง
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้ที่รถเปิดโปรเนี่ย
เออ
ไอ้กูโดน
เพื่อนโทษโทษ
นี่ไงกูใช้
มี
โทษโทษ
หมุนถ้าหมุน
สาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีสาม
360 องศา
ฝากด้วยเพื่อน
มีสามเฮียมี
ตาย แป๊บนึงน้อง
เฮ้ย
สาม
โดนอีโมดไปหนึ่ง
ไอ้ที่มาร์ค
มีสามมี
คน
เพื่อ
น้องมาหนึ่งน้องแป๊บนึง
สาม
ไอ้ดิ
เดี๋ยวพี่สู้น้องมาหนึ่งน้อง น้องเกือบตายน้อง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ไวมันไอ้นี่เว้ย
ไอ้ริวไอ้ริวไอ้ริว
โอ้ยขี้กู
ไอ้ริว ไอ้ริว
แป๊บนึงพูดไอ้
ชูไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรเนาะอะไร
4-2ได้อยู่ไม่เป็นไรเรามือใหม่
เขาเรียกว่า
คนเรามันมีผิดพลาดกันได้
เพื่อน
เรามือใหม่ใช่ไหมเรามือใหม่
เดี๋ยวกู
มันมีดสามเว้ยไอ้เหี้ยมันเอามาแก้ได้
ไอ้ผิดพลาดอะผมเข้าใจนะ
เออนึกว่ามีสองแม่ง
มีสามใช่ไหม
เข้ามาเออ
อะไรเข้าใจพี่
อ่ะ
มีสามเลยเมื่อกี้อะ
เราเล่นแก้ไงดี
ใช่พี่
อ่ะแก้ไงอ่ะ
มาเชสักตัวไหม
เอ้ย มีดสามมัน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 มีดสาม
เอาเลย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 
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
เอาตา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้ควักเลยเหี้ยไม่ทันควัก
มามาแล้วมาแล้ว
ไอ้โล้นไอ้โล้นเอาอีกแล้วนี่อ่ะ
เลยสุด
ตายโล้นตายโล้นกูโดนสองโดนเบเกอร์ กูโดนเบเกอร์
สวยมากพี่
หล่นซาทาตาลีบัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
เอ้
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเจ๊งก่อนเฮ้ยช่วยริวก่อน
ย
ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวเข้าหลังให้เฮ้ยเรา
อุ้ย
ไปไหวชิวไหวชิวบอสถอยบอส
ยืนเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบไอ้ยืนต่อ
เฮียพี่เอ้ย
เอ้ยชุบชุบชุบ
บอสจะเอาก็เอาเลย
ชุบละชุบละ
เอาดิเอาดิ
กูเอาเลย
ยืนต้องยืนเจนระวังเจน
ตาย
สวยมาก
เย็นเออหยิบมา
เอ้
ต่อได้ปะตัวเนี้ย
ยเธอหยิบ
ไอ้สัตว์
เปลี่ยน ไอ้ไฟไอ้ใบ
ไอ้เหี้ยมีดมาจากไหน
เอ้ยเรายืนว่ะรอบนี้เรา3-4ว่ะ
กดเชื้อเอ้ยมา
เรายืน
เย
พอดีไอ้
ไอ้ล้มคนเดียวไอ้ล้มค้นเดียว
ล้มดิเฮียโดนจะไปเจนทีอ่ะ
เอาเจนขี้เหรอ
เออ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนพวกกระเดคีมันได้อยู่แล้ว
ไม่บอกนะ
มาละ
เอ้ย
มาแล้ว
พอระงับเปล่า
รีบจังวะ
มันรีบอะพี่
ไอ้นี่อยากดีอ่ะไอ้นี่อยากดีอ่ะน้องโดน
เฮ้ยโทษ
ปั๊มยาเลยปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย
อ่ะ
โดนลุม 2-1ว่ะ
เฮ้ย
เป็นไรไม่เป็นไร
I need healing
อย่าก็บอกเอ้ยไม่ได้สวนมึงอ่ะถ้ากูไม่ปั๊มยานะไม่ได้สวนนะตอนเนี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูแทงไอ้เหี้ยริวไอ้สุดนี้
ว่าผมกดแล้วมันไม่ค่อยไปเลยกดคีย์บอร์ดไม่ค่อยไป
พี่ยาผมที่ผมปั๊มมาสองรอบพี่
โอ้โห ที่หมุน
เอาไปไนท์พาย
เจนรอดไหมเจน ตายไหม
ไงพี่ผมปั๊มยามาตั้งสอง
ตาย
ทำไมเราต้องแพ้มันสองครั้งวะ
รอบพี่แทงผมสองรอบเลยพี่
เฮ้ยเหี้ยไม่ไหววะ
5-4 5-2 5-3นี่ไหม
เออเฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้ผิดพลาดเว้ยมีตาเทคนิคเว้ย
พี่แทงผมแล้วทรงเลยพี่
ผิดพลาดไม่ผิดพลาด
เอาใหม่ละไอ้เหี้ยบัตรเมาส์ไว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรีบอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
รีบไปดิรีบไปดิรีบโทษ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 
ผมรีบไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานเลยไหลส้นตีนไอ้เหี้ยสักพัก
ช่วยน้องช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยโอ้โหยาก
อุ่นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีก
โอ้โหเต็มหัวกูไอ้เจ็ด
ผมรู้ไว้ว่าพี่เกลียดผมอะไอ้เหี้ย
ไอ้เจ็ดเต็มหัวเลย
ไม่ใช่ผม ไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าไม่ใช่
เออ
เอ้า
ไอ้เจ็ดไม่ใช่ไอ้เจ็ดมันชื่อไอ้เจ็ดตัวนึงอ่ะ
ชื่อผม
ไม่
เจ็ดหรือเจดไม่รู้อ่ะตาย
ไม่
ไอ้เจดไอ้เจด ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้ว
เออเจ็ดเลยเจดนี่แหละไอ้
ไอ้
เออแล้ว
บอส
มา
ไอ้ริ
ไม่ได้
แหลงว่า
วไอ้
มึงไม่ได้มึง
เจน
ริว
ไม่ได้อยู่มึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ริว
โอ้โหเหลือเต็มเลยพี่น้อง
มึงอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โหไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแดกกันทุกคน
ไอ้ริวโดน ไอ้ริวโดน 4-3 4-1
I need healing
เอ้า ตัวอะไรตายเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เล่นไม้สามรอบนี้เดี๋ยวพี่เล่นไม้เองตัวเองเล่นกันไป
คุณตัวอะไรตายวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูรีโมทไอ้เหี้ยบอสอะไอ้เหี้ยคิดเถอะรีโมทไอ้บอสอะไอ้เหี้ย
เออผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไอ้บอสอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ก็เห็นอีกคนนึงเห็น
แก้มันเลยรอบนี้
เอา
ไอ้โล้นยืน
เล่นมีกี่อันนะพี่
มีดสองนะรอบนี้
โอเค
เฮียนี่ก็วิ่งมาเร็วชิบหายเลยเฮียนี่สักหมัด
ไอ้
ไอ้หน้าเหี้ย
กูวะ
นี่รีบไอ้นี่เหมือนรีบ
เนี่ยหน้าหีเนี่ย
เอาแม่งก่อนเลยเฮียตาย
เอาดิลุมมันดิลุมมันเออ
เออ
ไอ้สัตว์
โง่รีบ
เหี้ย
รีบแล้วมึงอะก็หลุด
บอแข่งเหรอ
เอาไหมล่ะมึงกับกูอ่ะไอ้ที่หัวกระต่ายเอาปะ
กูก็หลุดอ่ะมึงอ่ะก็หลุดอ๋อไอ้เจนระวังเออ น้องพี่โดนงัดน้องพี่โดน
เห็นไหม
โอ๊ย
งัด ชุบได้ชุบชุบได้ชุบไม่ต้องชุบเปิดก็ได้
นั่งไปเอาตัวเอง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยช่วยบอลก่อน
เอ้ยอันนึง
เออ
โอ้โห
โอ้โหไม้คมไอ้ล้นเนี่ย
ถอย
เย็ดแม่
ไอ้ล้น
ที่มัน
ไอ้สัตว์
นี่มันคม
จะลุมเลย โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ย
ชุบเลยชุบชุบทันไหมไม่ทันใช่ไหม
ปีศาจของข้า
เลยแม่งมาเป็นร้อยเป็นล้านตัวเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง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 
ปีศาจของกูนี่
เฮ้ย เฮ้ยบุกปีศาจเหรอวะ
ปั๊บ
ไม่ทันเออเออรอดอ่ะรอดเอ้ยทีเร็วๆอีกทีนึงเร็วๆเร็วๆอุ้ยจะเกิดแล้วเนี่ย
เอ้ยปลุ กปีเสิร์ต กูปลุกปีเสิร์ต เฮ้ยเหี้ยเตย กูจะปลุกปีเสิร์ตอยู่เลยเหี้ย
ปีศาจจะเกิดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ริวเหลือไอ้ริวคนนึง
แตกไอ้เหี้ย โอ้ยเท่อีกแล้วเหรอพี่
ไอ้เรื่องเฉยแล้ว เออ
มึงสักหมัดมึงเดี่ยวโอซีกูปะกูเริ่มมึงหยีกับแม่งแล้ว
ดี
เฮ้ยหวัด
ไอ้กูเดินหน่อยดิ
สามโอซี ไอซีไม่จบแล้วจบโอซีอ่ะแล้วเนี่ย
โอ้งอนแค่นั้นแหละ
เอาก้านเชื่อมทุบหัวเลยเหี้ย
การเชื่อมถูก มึงหายเจ็บตาแล้ว
เหี้ย เออหายหายเลย
มีดสามมารอบนี้แก้ไปมีดสามอะไรเข้าเลยไม้
2 วันก็หายแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งโคตรปิงเลยผมเห็นนั่นอะ
เฮ้ยอ๋อไอ้นั่นห้าไหมมันชอบห้าไหมเอาลุมเลยรอบนี้ลุมเลย ลุมเลย
เรา
ลุมเลย
กดอีเมล
ลุมเลย ลุมมาชนะ
สวยพี่
ชอบ
อยู่แล้วลุมชนะอยู่แล้วเล่นฉลองไปน้อง
เอ้ยเอาดิ
นอนตายตาเหลือกเลยตะ
อันนี้เออหมุนมัน
มึงอะ
อุ้ยเหี้ย
นี่
อุ้ย
ระวังระวัง
อุ้ย
หมั่นไส้มันนานแล้ว
ระวัง
กู
เอาป่ะ
นี่ไง
ทุกคนไอ้เหี้ย
เอาป่ะทั้งหมัดกูป่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยไปเลยไปเลย
เอาป่ะ
เออเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่
เ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
มันดูดมันดูด
ไอเจนปล่อยนะไอเจนปล่อยนะเล่นกันลูก
เฮ้ยดูดผิด
ไอ้
สวยพี่
ดูดไปบอสเฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยมึงสละคนมาชุบไปดิ
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
ชุบถึงว่าเออได้
ว้า
ถึงวิ่งก็ชุบแล้วนี่
โอเคโอเคโอเค
มึงวิ่งผ่านกู
สวย
พอแล้ว
เลยได้กดชุบตอนนี้ถึงตัว
ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่
อีโปอีโปไอ้ริว
ตื่นตื่นตื่น
กูเกือบตาย
กูไม่ตื่นนะดิ
ฮีโร่ฮีโร่ เอ้ากูสไลด์นะว่ะมันเป็นเพราะกูสไลด์แน่นอน
แล้วพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาใหม่ไม่เป็นไร
มึงสไลด์ทำไมอ่ะมึงอย่าเพิ่งสไลด์ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไง เดี๋ยวชุบใหม่เดี๋ยวชุบใหม่เดี๋ยวชุบใหม่
เอ้ยเหี้ยเหี้ยมัน
ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรหัวแข็งอะ
นั่นเรียบร้อย
กูโดนที่อะไรตายแล้วเนี่ยไอสัตว์
หมดแล้ว มาหนึ่งมาหนึ่ง
แต่ว่า
ได้ไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่โดนพี่โดนพี่โดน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 
เดี๋ยวกูได้ฟอร์มเดิมกันมานะ
โดนกูจะตายเลือดเหลือสอง เลือดเหลือสองอย่ามันไม่ปั๊มให้นะ เอ้ยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วเอาเดี๋ยว
ชุบกันเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วกูแหลกขี้อะไรเนี่ย
เอา ดีเวรแล้วกู เวรแล้วกูเวรแล้ว
นั่นเรียบร้อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
บอส
ตอนมันขึ้นในเนี่ยขึ้น
ทรงเรามาจัดเลยนะ
แฮกส่งแฮกเกอร์มาตัดเน็ตกู
หลอดอ่ะ
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยบอส
ฮะ
ขอนะบอสกูขออย่างหนึ่งขอเปิดเพลงแป๊บนึง
เปิด
กู
เปิดเพลง
ลูกผู้ชายมันดี
นี่ไร
เหรอเหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่แก้ใหม่
ไอ้เหี้ยมันรีบปะวะไอ้สัตว์บอกมาดิไอ้เหี้ย
เปิดแม่งเครื่องนึง
มันส่งแฮกเกอร์มา
แม่งตัดเน็ตทีมเราพี่
อะไรนะไม้สามดีกว่ามา
เดี๋ยวมึงเจอขี้เหล้ากูไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยแล้วเปิดกูไปละไอ้เหี้ยกูเข้าละไอ้สัตว์
อุ้ย
เฮ้ยทำไมเสียงมาด้วยวะ
ลวงหนึ่ง
นี่ไงน้องเจนกูโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลวงสอง
นี่ไงไอ้โล้นไอ้โล้นตายไอ้โล้นโดนกูแทงไอ้โล้นโดนกูฟาด
ตาย
เอ้า
กูเตะไอ้เหี้ยกูเตะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
ไอ้
เดี๋ยวกูชุบเองไหวไหมไหวไหม
มึงคนเดียวมึงคนเดียว
โอโอโบรโอโบร
ขอได้ไหมหลายหนุ่มขอได้ไหม
เฮ้ยมันตั้งผิด
ไอ้เหี้ยมันบูไม่โดน
โอ้โห
เกิดได้ปะเกิดปะ
บอสขอดู
ไม่เกิดดิ
บอสใครทำมึงวะ
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
เอ้าใครหายไปวะไอ้เหี้ยกูเห็นคนหายไป
ไม่มีไม่มี
เออกูเห็นหายไปวะ
ใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ไอ้เห็นศพไม่เห็นน่ะ
เออโคเพ่
เอากดผิดอ่ะ
เฮียบอสมึงกลับไปเป็นมีดสื่อมึงเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนดิไอ้ใบเปลี่ยนกูดิ
เอาเลยเอาเลย
เปลี่ยนกูดิ
ไอ้ริวเมื่อกี้มึงทำอะไรมึงรู้ตัวปะ
บอสมึงกลับไปมีดคือดิขอเล่นไม้คืนหน่อยดิ
พอน้องพอ
มีคือฮะ
เออมึงกลับไปเล่นมีดคือดิขอเล่นไม้คือ
ได้
นี่กูเริ่มปวดเพลงเศร้าแล้วไอ้เหี้ยวะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าร้อน
เฮ้ย
แพ้เห
วิชา
ไอ้
รอ
หนุ่มอย่าร้อนวิชา
เจนเปิดแม่งตาด
เฮ้ย
จังหวะนี้เน็ตกูปิงอ่ะ วีหมดบลูทูธไม่รู้แล้วเดี๋ยวอ่ะ
แตกหนึ่ง แตก
ไอ้
ตายไอ้
หนึ่ง
เชียโลนมา
โง่นี่ตาย
ไปพี่แตก
โอ้โหใคร
ไอ้โง่นี่ตาย
อุ้ยกูโดน
ตีวะ
โอ้โหโทษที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 
ตัวเซฟดีไม่เป็นไรพี่
เจ็ดแม่
โอ้นี่เกิดได้ไงอ่ะ
ดูไม่ได้
กูเห็นมันตายแล้วนะ
เชิบเชิบเอ้ยไอหมีมาว่ะ
อุ้ยเอ้า ผมโดนอะไรอ่ะ
ตาย
เอ้ยระวัง เดี๋ยวกูเอาตัวนี้ก่อน
เหลือสองตัวฝั่งนั้น
ตาย
เหลือสอง
ตายสองแล้วไอ้เหี้ยไหมเดี๋ยวดิ
ฝั่งเราเหลือหนึ่งฝั่งเราเหลือหนึ่ง
เดี๋ยวมา
เออเออ
นี่ไงโง่ควายกูรอจังหวะ
อุ้ย
เอาดิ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 
นี้นานละ กูรอจังหวะ
โทรไป
ไป
เออ
นี้นานละ
วัดกันไปเลย
คนละสองไปคนละสองมึงกูคนละสองไป
ไปเอ้ยแป๊บนึงกูจะตายเพื่อนกูโดนเชิงกูโดนเชิง
วัดกันไปเลย
กูโดนเชิงกูโดนเชิงแป๊บนึงอย่าเชิง
เอ้ยเล่นเชิงกับมันเลยเล่นเชิงกับมัน
คนเชิงไอ้
นี่ไง
คนเชิง
เลย
นี่ไง
เฮ้ย
คนเชิงให้เป็นเหรอไอ้เหี้ยไอ้ใบมันเชิงให้เป็น
ได้
เอาไป
เวอร์
อยู่แต่มันก็เชิงไม่เซียนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รันยาว
ควาย
เย้
สวย
เอ้ยสองสองเว้ยไอ้เหี้ยคนละสองเว้ย
สวยไหมล่ะน้องมาดิไหนอีกตัวนึงอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว
เฮ้ยยืนหนึ่งว่ะ
หมดแล้ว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 
ยืนหนึ่ง
มึงต้องยืนหนึ่งแหละไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้ามึงไม่ยืนหนึ่งในกูจะด่าให้ไอ้เหี้ย
ไอริวเล่นอะไร
แล้วแต่มึงจะเล่นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงจะเล่นอะไรอ่ะ
กูเล่นไม้รอบนี้แหละ
มันมาแล้วมันเปิดเลยว่ะ
เฮ้ยมันรีบจังวะโทษ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะรีบอะไรของมันตั้งนานเลยเออ
แล้วมึงรีบเหรอ
ตาย
โง่นะรีบอย่างนั้นโง่
อ่าฮ่าโอเคพอดี
โดนเคาะหัว
โทษ
อุ้ย
เฮ้ยแล้วมันวาร์ปยังอ่ะ
โอ้โห
จบ
ตาย
โอ้ยกูมันวาร์ปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
จบ
โอ้ย sorry
อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเล่นมาเชตัวนึง
จะตายผมจะตายผมจะตาย
มันแก้มาเชมันเอามาเชมาแก้เรา
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูเล่นมาเชเองไม่ต้องกลัว
โอ้ย sorry พี่
กูเอ้ย
ไอ้มีดจิ้มเลยมีดจิ้มเลย ไม้จิ้มฟันจิ้มไปไม้จิ้มฟันจิ้มไป
ระวังระวังไอ้มันเล่นมาเชระวังเออมีดจิ้มไป
ไอ้เหี้ยบอสเอ้ย
โอ้แล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไม้จิ้มฟัน
ไง
บอส
จิ้มไปไม้จิ้มฟันจิ้มไป
เอ้ยบอสมันแทงกูเมื่อกี้ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
เออ มีดช้าอยู่แล้วต้องรัวรัวใส่มันรัวใส่มันรัวใส่มัน
ลำไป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 
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วบอสมึงชนะบอสชนะ
ลบ
ชนะแล้วชนะแล้วไหวชิวไหว
ชนะเว้ยชนะไอ้บอส
ชนะ
ชิว
ชนะเว้ย
อย่าทำให้ตื่นเต้นดิ
ใช่ใช่ใช่ชนะ
อย่าโลกอย่าโลก
นี่ไง ชนะแน่
เออบอส
ลำไปลำไปลำไป
ชนะอยู่แล้วบอสชนะอยู่แล้วบอส
บอสมันไก่บอสมันไก่บอส
เป็นหล่อวะ
แค่ไก่ตัวนึง
เท่ว่ะ
เออ
เนี่ย
กินไก่กินไก่นี่ไง
อย่าไปคิดเยอะเออ
นี่ไง ไก่
กระแทกหัวไป
เป็นได้อย่าง
อย่าไป
ทีนึงเมื่อกี้
นั้น
คิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยกูขี้เยอะว่ะไอ้เหี้ยต้องขี้เยอะแล้วไอ้
เออ
มาแต่กูมาเชงมากูชอบเล่นขวานมาก่อน
สัตว์ต้องเอาละ อ้าวไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรเฉยทำไมก็ไอ้มีดก็หายดิ
เอ้ยเล่นเป็นมันเอามาเชมาแก้เราต้องเอามาเชแก้กลับ
ไอ้เหี้ยมันมาก็มาดิ
จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นน้องจำเป็นเดี๋ยวพี่ต้องเล่นแบบนี้ไป
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไอ้เหี้ยเขาเหลือสี่คนอ่ะอ๋อ
เข้ามาแล้ว
นี่ไง
ไม่จำเป็น
ลืมมาเชไม่น่าเข้าก่อนเลยโอ้โหตายเลย
เรียบร้อยสวยเมื่อกี้
มาเชกูตายเลย
เอ้า
อ้าว แม่ไปไหนหมด
เข้าอะไรวะ
ไปไหนหมด
รีบจริงว่ารอบนี้เรารีบ
ไปไหนหมด เฮ้ยเฮ้ยไปไหนหมด
ไอเจนเปิดก่อนไง
พอมาเชกูไม่เล่นละ
เนี่ย
มึงอะอย่าสรรหาเล่นมึงคนอื่นอย่าเล่นได้มาเชียร์มึงอะห้ามเล่น
เดี๋ยวผมเล่นเองมาเช
เฮ้ยมึงเล่นไม้ไปเด็ดเจนน้องเล่นไม้น้อง
มึงตัวเดียว มึงตัวเดียวอะห้ามเล่นไม้เอ้ยห้ามเล่นมาเชียร์ไอ้เหี้ย
บอสเล่นอะไรบอส
ผมเล่นมาเชเองอย่าไปกลัว
แล้วแต่
ไม้เจนเดี๋ยวไม้หาย
เออ
เล่นไม้
อย่าไป
กูเล่น
เลย
กลัว มีตัวเล่นไม้อยู่แล้ว
ลองเล่นนะ
เออ
ดูดปึ๊บ
เอาดิ เออเอาดิ
ปึ๊บ
ตายตายไหมเนี่ย
ปึ๊บ
ตาย
เออสวยสวยสวย
ตาย เฮ้ยเราอย่าเราก่อกลุ่มไว้นะก่อ
ปึ๊บ
จะโล้นมาดิสัตว์เนี่ยกูอ่ะต้องตีนไอ้เหี้ยมาดิ
กลุ่มไว้ก่อกลุ่มไว้ ก่อกลุ่มไว้ก่อกลุ่มไว้
ปึ๊บ
เออสวย
ก่อกลุ่มไว้
ปึ๊บ
สวย
ปึ๊บ
สวยโบร
นี่ไง
ตาย
โอ้โฮ
ไอ้นี่วา
พี่ผมจะ
อุ้ย
ร์ปไอ้
ตาย
กูตาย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 
นี่วาร์ป นี่วาร์ปตายโง่นี่ตาย
ผม
โง่นี่ตาย
ไอ้ภาพโพหัวโดนหนักแล้วน่ะ
ไอ้บอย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 
สวย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวเดียวไอ้โล้นเหลือโล้นตัวเดียวเข้าที
ขอแม่งเลยพี่
ชุบ
ละคน
ขอ
ชุบชุบ
เข้าหลังให้
ถือว่าผมขอ
ชุบคนหนึ่ง
เข้าหลังให้ไม่ต้องกลัว
เอ้ยไอตัวนี้คมไม้ไอ้นี้คมไม้ต้องลุมเว้ยตัวนี้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวเข้าหลังให้เดี๋ยวเข้าหลังให้เอาหน้าเลยเอาหน้าเลย
ก็ ก็เล่นเล่นหนึ่งก็ชุบชุบหนึ่งไงไอ้เหี้ยไป
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยว
ขอ
ครับครับ
เจอ
ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ชุบเล่นเล่นสองไว้ชุบ
ตีดับครับครับตีดับ
ชุบแม่งก็พร้อมกันไหนเหี้ยดูว่าแม่งจะเล่นไง
แล้วทำไมกูชุบไม่ได้อ๋อนี่ชุบได้แล้ว
ไหวเร็วไหว
ไอ้ริว
เร็วตาย
แตก
ไอ้ริวใครก่อนบอสมาหนึ่งพี่จะขึ้นแล้วน้อง
เร็วตาย ไอ้ใบไอ้ใบ
ฮะ
อ่ะกูได้ขึ้นแล้วเลยเลยเดี๋ยวเข้าให้
มีนักเรียนไง
พี่ช่วยผมหน่อยดิ
นี่ไง
แล้ว
ตายเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจบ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 
โอ้บอกแล้วเจนมาชีก็จบ
อ้าว ไอ้เหี้ย ควักก่อนไอ้สัตว์แป๊บนึง เอ้ยไปวัดมึงเกิดใหม่พอดี
เออเรา ต้องเก็บไอ้นี่ดูเนี่ย
มึง กดยารอเลย
ทับแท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 ทับแท็บ
เฮ้ยเราแบบต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ย
มึงเชื่อไหมถ้าไอ้วินเทอร์มากูให้แม่งเปิดไมค์ auto แล้วคุยกับแม่งเอง
<laughs>
ช่วยผมมาออโต้อะ
พูดเยอะนะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กูจะให้มันเสีย
เอ้ยเอาดิลุมมันเลยลุมมัน
มัน
มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้ไอ้นั่นแหละอยากเฟี้ยวไหม
อันนี้คือยังไงเขา
ช้าไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้น
คือยังไง
โอ้เขาเปิดแล้ว
รีบไอ้โล้นไอ้โล้นรีบไอ้โล้นมันรีบดูดิ
อ้าว เอ้ยทำไมเลือดกูเหลือ50วะไอ้สัตว์อ๋อกูลืมปั๊มยา
กูชุบมึงไงไอ้ มึงไม่ปั๊มยาเหรอเฮ้ย
อุ้ย
กูไม่รู้
โดน โดนไม้กระแทกหน้าเมื่อกี้
เอ้ยกูโดน นี่ไง
นอนนิ่งเลย
ไอ้โล้นไอ้โล้น
เอ้าใครมาบูทกูตายมัน
พอแล้วไม่เล่นมาเชียร์ไม่หนุกเลย
กูบอกแล้วอย่าไปเล่น
ตาย
หมดหนุกว่ะ ไม่แต่ไม้ผมก็ไม่ชี้ไม่ออก
ไอ้โดนหัวกูเนี่ย
พลาดไอ้เหี้ยคนมันพลาดอะไอ้สัตว์
ไหวไหมไหวไหมบอส ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
พี่ไปแอคแท็กไหมพี่
พลาดหมด
พลาดหน่อยพลาดหน่อย
มันสคริปต์อีสปอร์ตเหรอพี่อันเนี้ย
พลาดหมดเนี่ยพลาดหมดเลย
น่าจะ
นี่ไงหนึ่งเอามันดีหมดไปนั่น
เรียบร้อย อีหมดพวกกันเอง
ไอ้บอสก็อีโมดเมื่อกี้
ก็อีหมดตัวเดียวกันจะสองคน
เอ้า
โอ้ยเรียบร้อยว่าแล้ว
นักลำ แบบ
นี่อันนี้คือสคริปต์อีสปอร์ตเหรอพี่
พี่ชาย
น่าจะ
มี
อะไรนะ
คนไหมครับพี่
อะไรนะครับ
มีอีกสักสองคนไหมครับ
ขออีกสองคนไม่มีเลยครับไม่มีเลย
พอดีน้องผมมาอีกสองคนอ่ะ อ๋องั้นเดี๋ยวเล่นก่อนนะ
โอเค แหมถ้าเพื่อนกูมาแล้วมึงไม่ได้เชิญหรอก
บอสไปเล่นมาให้หน่อยดิ
ได้ได้ได้
ไอ้สามอ่ะ
ไม้สามไปเลยไม่กลัว
เปิดแม่งเลยเปิดแม่งเลยไอ้เชี่ยไม้
ไปเลยมาเลยเนี่ยไอ้โล้นเนี่ยไอ้โล้นนี่ห้าว เออ
ล่วง
มันก็ไม้สามอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ครับพี่
ล่วง
ล่วง หนึ่งล่วงสอง
กู
ล่วง
ไหว
เหลือสองเหลือสอง
บอสไหว
โดน
โอ้ล่วง
เดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวเอ้ยเอ้าเหลือกูคนเดียว
บอสขี้กูไอ้ควาย
ลวง
โอ้พี่ไอ้ไม่ไหวเลยพี่
ไอ้เหี้ยเราคิดกันเองสองแล้วเว้ย
เอ้ยเหนื่อยว่ะ
กูอยู่หลังมึงมึงจะคิดมึงคิดกูทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันดูดพอด
จังหีวะไอ้นี่พอดีเลยมันงัด
บอสบอสบอส แอเรียสกิปอีสปอร์ตใช่ป่ะบอส
ที่จะเปิดนะ
มันอีสปอร์ตแหละไอ้ริว
จะปิด ที่เปิด
เพราะว่ามัน
ใช่ป่ะพี่
ก็
บล็อกไอ้เนี่ยสเปซบาร์รัว
ไอ้เหี้ยนั่นใครเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมมันดูก่ำจังวะพี่
เออ อืม
กอเลียสเคยเข้ากอเลียสกันไหม
เพื่อนติดอีกสองคน
เคยพี่เคย
เฮ้ย
ถ้าเคยเข้ากอเลียสไม่ต้องซื้อ whitelist ไงช่วงนี้มันต้องซื้อแล้วไง
ผมไม่ต้องซื้อไงตอนนั้นผมเข้ามาพอดี
ใช่
เจนเคยเข้ามาเคยดิเจนเคยนี่ใช่ป่ะ
เคยไอ้เจนเคยใช่ไหมเจน
เคย
เจนเคย
เดี๋ยวเราย้ายไปกอเลียสก็ได้เดี๋ยวเพื่อนมีเพื่อนอยู่
เออ
ออเลสไหนวะ
กอเลียส
กอเลียสอ่ะเจนมาแล้วเจน
สีทองอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปจัดการแก๊งรีเฟกเลยเราต้องเปิดฉากแก๊งรีเฟกเลยนะ
จะไอ้นี่
กูแทงมันไม่โดนว่ะ
เจนน้อง
ระวัง
ได้แป๊บ
ตาย
นี่ไงโดนกูบ้างมึงอ่ะนี่ไง
บู
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมมานะ
นี่ไง ได้
เดี๋ยวผมยืน AFK ก่อนต้องไปตรวจโควิดเพื่อนติดกัน 2-3 คนละ
อยู่ใน FK โทษ
แล้วใครเล่นแทนมึงอะบอส
ก็เล่นกัน4-4นะ
มันไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวเราหาใหม่
ว้าว
ตาย
ก็ได้เราหาใหม่ก็ได้
อืม
ปล่อย
ที่ลำคู่เลย
ไม่ต้องลำคู่หรอกไอ้ลำไปเลยไอ้ ปล่อย
เอาไอ้ที่มึงก็ลำคู่ดิกูจะตาย
กูจะเข้าบึงอ่ะไอ้ควาย เอาดิหมุนดิ เออ
เอาดิ
ปล่อย
เออเอาดิเอาดิ
เลย มึงอ่ะปล่อยเลย นี่อย่างสวย
เออ เอ้ยบอกเขาว่าเดี๋ยวเราไปไอ้เหี้ยไปบอกก่อนเดี๋ยวผมไปแล้วเพื่อนผมไม่อยู่
พี่ชาย
ครับผม
เออผมไปแล้วนะมันเหลือ4แล้วอะตอนเนี้ย
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อุ้มไงวะไอ้